สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
อีหยังเท่านี่
เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยครับผม
โอ
เรียบร้อยเลยข้อกไก่น้ำเชี่ย กำแพงพังหมดเลยครับพี่น้อง
มื้อคืนแม่นเฮาท่วงบ่เฒ่า4 ทุ่มเฮากินข้าวดังเปี้ยคือจังอยู่เฮียนเฮา
ดังเปี้ยก็ยังตอนกำแพงพังทางเฮียนเลย
โอ้ยขอกไก่น้ำเสียไปเลยค่ะ เฮ็ดขอกไก่ให้พ่อใหญ่
ขา
ปีที่แล้วเป็นเฮียน อันนี้กำแพงเฮียนน้ำเสียเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทางนี้ลงมา อันหน้าค่ะ ปีที่แล้วอยู่ทางพุ่นเนาะเฒ่า
เนี่ย
พุ่น พัง
ที่แล้วอยู่ทาง
มันสุด
ทิศตะวันตก ขอกไก่
ปีนี้มาเป็นคอกไก่บ่านี่โอ้ย ใครอยู่ดอกเฒ่ามันนั่นมันเป็นทางนี่บัดสิเอาสังกะสีล้อมดิบัด
น้ำนะมันซัดมากไหม ไหลมา
มื้อเช้านี่ ข้อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่กับอีพ่อข้อยตกใจข้อยนึกว่ามันทางพุ่นออกหมดเลย
นี่สิลงมาอีกละคน
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางเลขของแอดรัชนก
ครับ
สามตัวตรงเนาะเถ่า
สามตัวตรงสองตัวตรงครับผม
ค่ะ แอดรัชนกนี่ ระวังเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นนี่ เพิ่นให้บนเนาะเถ่า
แม่น
งวดนั่นก็31
วันนั้นเพิ่นจัดลอตเตอรี่ตั้งหลาย
เพิ่นเผอิญว่าเพิ่นไปถือเลข31ลางพุ่นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ที่จริงเพิ่นจะซื้อรางวัลที่หนึ่งบัดนี้งวดว่าหันอีกค่ะ58เพิ่นจัดบนอีกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นซื้ออีกค่ะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สาม ว่าสิลงลางบ่
ครับ
ค่ะ โอ้เลขนี่เนาะ ค่ะ
นี่
ขอบคุณแนวทางของแอดรัชนกกับ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เด้อค่ะ
คลิปนี้ก็จะมีของอาจารย์มายมแดงนำ
ค่ะ ขอบคุณของอาจารย์มะยมแดงพร้อมเนาะ
ครับผม
อาจารย์มะยมแดงเพิ่นก็ปล่อยแนวทางข้ามโขงในช่องน้ำเชียพารวยเนาะ
ครับ
ค่ะไปเบิ่งได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
น้ำไหลบ่เศร้าอยู่
โอ้ย
ดู ไหลบ่เศร้าอยู่ ไหลมาใส่ห่มกัน
มันสิบ่สัวกำแพงเฮาติเฒ่าบัน
นี่เดี๋ยวเขามีในกันอยู่นี่นะ
โอ้ดิน
เขามีหินดินกันอยู่
โอ้
เดี๋ยวเนาะ ช่วงบ่ายๆเนาะเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศเที่ยวเพิ่นพากันตึกสะดุ้ง เพราะว่าน้ำมันมากครับอีหลี
คันน้ำเสียบ่มีอันตัวนี้กันไว้นี่ก็ เรียบร้อยคือกัน
เรียบร้อยนี่คือตึกกันเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่กำแพงเฮียนน้ำเสีย
ครับ
บัดนี้มาขอไก่เฮ็ดขอไก่ให้พ่อใหญ่
มันข้างมันปล่อยลงไปเนาะ
ค่ะ
น้ำมันก็ไหลมา ลาดไป
ไปยังไหนมื้อเจ้า เอาตอบรับอีก โอ้ย ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมคลิปนี้เป็นของแอดรัชนก3ตัวและ2ตัวบนเพิ่นสรุปมาให้แล้วเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ก็จะมีนี่ครับผมต้นฉบับเลย258 286 289ตัดเลนก็จะมี586 86 89วิ่งบน8ครับ
แต่ว่าเฒ่าเพิ่นสรุปเลขบ่ได้เลขเพิ่นมีแต่แล่นลงล่างแหม
โอ้ที่เพิ่นไปจัดลอตเตอรี่
31ก็
แม่น
เพิ่นคิดว่าจะเอารางวัลที่1นี่มันลงล่าง
ครับ
บาดนี้งวดว่าหันนี่58คือกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็จัดบนเด้ แล่นลงล่างอีก
อย่าลืมครับพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่จะได้ติดได้รางวัลเลขท้ายนำนี่ครับผมสรุปบนแอดรัชนกเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องซี่
แม่นอยู่
วิ่งบน8ได้ครับผม นี่8น้ำเชียร์สีน้ำเชียร์ว่าลงล่างบนครับ258 286 289โอ้มักได้86นี่ล่างนี่ ครับ2ตัวบนครับกันล่างน้ำครับพี่น้องเนาะ58 86และ89ครับผม เอานี่บน
เท่า อัน เดี๋ยวถาม FC เพิ่นสิเอาบ่ เลขลับ เม็ดเดียว
เลขลับเม็ดเดียวสนใจบ่ครับพี่น้อง
คันสนใจน้ำเสียจะลงให้ค่ะ
ครับ ครับ
คู่เดียวเลยค่ะท่านผู้ชม
คู่เดียว
คันสิลงน้ำเสียจะให้9มาเชียร์ลงแล้วค่ะ
ครับ
คันเอาคอมเมนต์บอกเลยนะค่ะท่านผู้ชม ค่ะคู่เดียวค่ะ เลขลับ
เม็ดเดียว
จากพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ครับ
จากที่มาพุ่นล่ะค่ะ
ครับผม เอานี่มาสรุปได้ครับผมนี่คือเลขล่างเพิ่นสุดเต็มล่างครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี ชุดเต็มที่ว่าล่างที่ว่าตัดแล้วครับผมมันชุดตัดล่าง
ต้องเรียงสิเนาะ
ครับ นี่ครับ ทั้งบนทั้งล่างสรุปในคลิปนี้ได้ครับผมครับเลขล่างที่ลงไปแล้วก็มี6 2 6 1 5 7 7 2ครับผม นี่ครับ4คู่ล่าง3คู่บนครับผมสรุปมาแล้ว แอดรัชนกครับพี่น้องลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับ เอาคลิปนี้ครับผม เพิ่น เคย ให้แนวทางก็คือทาง น้ำเชี่ยผ้ารวยได้ครับผม
ค่ะ
อาจารย์มะยมแดงที่เอามาลงคลิปครับผม คลิปนี้ มาเบิ่งที่รัฐบาลไทยของเพิ่นครับ
งวดว่าหันเพิ่นเข้าวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เขาวิ่งน่าจะเป็น 6นี่ล่ะคันจำบ่ผิดค่ะ
วิ่งเข้า6ครับพี่น้องเนาะ
หลายสำนักค่ะ
งวดนี้อาจารย์มะยมแดงได้ครับผมครับ มาเบิ้งที่รัฐบาลไทยเพิ่นเบิ้งครับพี่น้องครับเพิ่นให้วิ่งบนล่าง4ครับ ก็จะมี04 54 34ครับ แล้วก็ชุด3ตัว224 234และ254ครับผม อาจารย์มะยมแดง นี่ครับ
บ่ชนกันเด้อเฒ่า
คนละทาง
โอ้แต่ชนกันสิว่า2 5อยู่ อันนุ้ย258อันนี้คนละครึ่ง254
ครับ แอดรัชนกกับอาจารย์มะยมแดงด้วยครับผมเทียบใส่กันเบิ่ง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อยู่นี่เด้อเฒ่า
อยู่นี่กับบชน
บ่ชน
เลขคนโนมี4ของแอดรัชนก เอา
สองสำนักเนาะ
ครับพิจารณาเบิ้งครับผม
ค่ะ
ชอบอาจารย์ใดสำนักใดครับพี่น้องครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ ตัวใดเถา
เน้นๆครับพี่น้องเนาะเน้นๆครับสามคู่เน้นๆ
เน้นๆ ค่ะ
สุดยอดด้วยกัน
ระวังโล่งลางเด้อค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย ระวังลงรางกันไปน้ำ
ค่ะ ผู้เจ้าอย่าออกไปเด้อ
โอ้ตัวไหนงามเนาะกกใหม่ไหม
กกใหม่แล้วเนาะ
แม่น ตอนแรกเอาไปปลูกไว้ในบ้าน FC ว่า ระวังหากมันเด้อก็เลยเอาใหญ่มาขอไก่
ต้นหัวกวางบ่
หูกระจง
หูกวาง
หูกระจง
เท่าที่แล้วข่อยว่ามันกำแพงทางพุ่นที่ไป
นี่แค่นี้
พุ่นน่ะ ป้า
ไม่ยังบาดเลยที่บ่ที่บ้าน
กำแพงพังเบิ่งเนี่ย ห้วยหัวขวนอีกโอ้
เอ้าอยู่หันก็เล่าก็บ่แน่กันมาอีกคน
ฮะ โอ้
เตี้ย
รอดมาทางไม่ไหม
ไป
โอ
ของแม่ป้อมบ่
้ แม่น นี่อยู่เนี่ย ไปเปิดเบิ่งกันนะเฒ่า <laughs> น้องสาวแม่ เปิดไปหน้าน้ำท่วม
แม่นไปเบิ่งหน้าอยู่
คือกัน โอ้ยเสียหายหลายค่ะท่านผู้ชม น้ำเสียเสียหายทุกปี
โอ้ยหาเงินมาเฮ็ดกำแพง
โอ้ สมมติถือเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะนี่เท่าค่อยว่าแม่นอัน
โอ้ย
ทางนี่
เป็นน้ำต่ออยู่ดิ
จอน้ำตา น้ำเชี่ยอยู่กรุงเทพกับเก่ามาเชี่ยพุ่นจอน้ำให้พ่อใหญ่ โอ้
เอานี่ดิ ตัวข้าว
อันใดเท่า
แนวกัน
โอ้เอ
แต่ว่ามันบ่สุด
อย่านได้เอาตัวนี้อยู่ดอกเท่าบัดนี้
นี่เฮ็ดจังซี่แล้วซื้อตะข่ายมา
เนาะ
แม่น เฮ็ดโค้งเฮ็ดโค้งไว้อะซื้อตะข่ายมา
เฮ็ดตะข่ายไว้จังซี่ล่ะ พอแล้วพอแล้วโอ้ปีใดก็ลงทุนเฮ็ดกำแพงแม่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ละ เออตอนนี้พ่อใหญ่ตัดก็เฮ็ดงามตัวละ FC ว่าบ่ให้เอาไปปลูกเฮียนเนาะ
แม่น
บ้านพ่อใหญ่ก็เลยเอามาปลูกคอกไก่ นี่เป็นโฮมให้ไก่อยู่ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
หมูกระจง
แหล่มาอีกแล้วพวกเนี้ย
ตอนแรกว่าจะไปปลูกอยู่ในเฮียน ซื้อเสามาแล้วเฮาแอมมันเอาเนาะ
แม่นอยู่เขา โอ้ยโอ้ย หลบฝนเด้อ แกออกไปทางนอก
ยังไม่ได้กินมา ออกเลย
เข้าในคอกเลย เว้ากับไก่ อยู่กับหมาก็เว้ากับหมาค่ะท่านผู้ชม
มึงนะครับ น้ำนะแห้งครับเนาะ
ป้าดเท่ามันกัน ออกสวยงามอยู่
ออกเป็นแผ่นเลยเหรอ ดินมันก็นิ่มโพดเนาะ
โอ้
ไผ่ก็ดันพร้อม
ลงไปสวนเขาเจ้า
งานหนักแล้วเรา
โอ้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
ตาข่ายเนี่ย เป็นจังซี่บ่ไหวดอกเนาะ
เนี่ย ตะข่ายเนี่ยมันก็ช่วยว่าน้ำมันก็พัดไปได้บ่ต้องขวางทางไปเลย
เอาค่ะท่านผู้ชม พา FC มาถ่ายเบิ่ง ความเสียหาย <laughs> ของทุกปี
ผลงานของพายุน้ำ
ค่ะ ทุกปีค่ะท่านผู้ชม เอาคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วล่ะ ไก่ หมูหมาเป็ด ควายงัวบ่เป็นหยังก็ดีแล้วล่ะ ชีวิตต้องสู้หาไหมค่ะ ถืกเลขงวดนี้ละพา FC ถืกเนาะเฒ่า สามตัวตรงเด้องวดนี้ FC น้ำเชียกับ 9มาเชียร์ให้เพิ่นถืกน้ำเชียก็ถืกค่ะ จมไปกันค่ะ ทุกปีวันนี้แม่
ไกลนะ เฮ็ดกำแพง
ไปอยู่คอกมื้อเจ้าวันนี้ไปไปไป ไปอยู่คอกเด้อ ไปลูกไป ไปไป ไปไปไปอยู่คอก เพิ่นย่านอีหยังเพิ่น
ลูกน้อยก็หลาย
ข้าไม่ใหญ่ก็งาม เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝนมาอีกแล้ว